สวัสดีค่ะ นี่คือโรงเรียนคุรุประชาสรรค์ โรงเรียนของพวกเราทุกคนค่ะ นี่นะคะ เราเดินเข้าไป เราก็จะเจอกับห้องส่งเสริมค่ะ ที่อยู่ใต้อาคาร 4 ค่ะ และนี่คือที่สแกนใบหน้าของพวกเราค่ะ สแกนใบหน้าทั้งเข้าและออกค่ะ นี่คือโดมของพวกเราค่ะ เอาไว้เข้าแถวและทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เข้าแถวได้ประมาณ1,000กว่าคนเลยค่ะ เกือบทุกห้อง และนี่คืออาคารที่ 1 ค่ะ อาคารสีตัง และนี่คืออาคารที่ 2 ค่ะ อาคารราชพฤกษ์ มี 3 ชั้นค่ะ มีห้อง To be number one เวลาเราเดินขึ้นอาคาร 2 นะคะ ปวดขามากค่ะ และเราก็จะมีคาเฟ่เป็นของตัวเองด้วยนะคะ อร่อยมาก และนี่คืออาคารที่ 4 ค่ะ อาคารเฟื่องฟ้า นี่คืออาคารที่ 5 ค่ะ อาคารราชาวดีค่ะ เอาไว้เรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ และนี่คือห้องคหกรรมค่ะ ข้างล่างและห้องข้างบนเป็นห้องดนตรีสากลค่ะ นี่คือสนามตะกร้ออยู่ในบริเวณโดมค่ะ นี่คือหอประชุมศรีประชาสรรค์ค่ะ ข้างล่างจะเป็นโรงอาหารค่ะ อาหารอร่อยมากค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ลุงกับป้าค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ นี่คือหลวงพ่อร่มไทรค่ะ เอาไว้ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสนามบาสค่ะ ใหญ่มากค่ะ และนี่คือสนามวอลเลย์ค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆกับห้องเกษตรค่ะ ที่เราเอาไว้ปลูกต้นไม้กันนะคะ และนี่เรียกว่าลานธรรมค่ะ และนี่คือสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ ในโรงเรียนคุรุประชาสรรค์นะคะ เราจะมีทำสมุนไพรค่ะ มีนวดแผนไทยด้วยค่ะ มีคุณครูและพี่เจ้าหน้าที่นะคะ คอยสอนพวกเราค่ะ มีสินค้าโอท็อปของโรงเรียนคุรุประชาสรรค์ด้วยค่ะ และนี่คือสนามบอลของโรงเรียนคุรุประชาสรรค์ค่ะ กว้างมาก ขอบคุณที่นำเสนอจนจบค่ะ บ๊ายบาย